สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆคะทุกวันนี้สูตรทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้แก้ปัญหาโรคพืชต่างๆที่ใช้ในการทำเกษตรแจกเต็มไปหมดเต็มโซเชียลเลยค่ะจนข้อมูลล้นไม่รู้ว่าเราจะเชื่อสูตรไหนดีและทำสูตรไหนไว้ใช้ไม่ว่าจะเป็นสูตรวิธีทำน้ำหมักชีวภาพหรือว่า EM ก็มีตั้งหลายสูตรไหนจะสูตรทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรน้ำหมักขี้วัวและอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะบางคนถึงขั้นนั่งงงในดงข้อมูลไปเลยก็มีวันนี้ไร่รวยสุขจะมาไขข้อสงสัยว่าน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมักมันมีกี่สูตรกันแน่แต่ละสูตรแตกต่างกันอย่างไรแล้วเราควรจะทำสูตรไหนไว้ใช้ดีนะคะก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ น้ำหมักชีวภาพปุ๋ยน้ำหรือ Effective Microorganism ที่เราเรียกย่อๆกันว่า EM หรืออาจจะเรียกอีกชื่อว่าน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆเช่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นต้นทั้งหมดนี้คือกลุ่มจุลินทรีย์ที่ดีมีประสิทธิภาพสูงมากต่อการบำรุงพืชบำรุงดินมีประโยชน์ต่อคนพืชสัตว์และสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็มีหลายสูตรมากเช่นกันแต่ละสูตรก็จะตั้งชื่อแตกต่างกันไปตามวัตถุดิบที่ใช้หมักเช่นสูตรบำรุงดินปรับโครงสร้างดินสูตรป้องกันเชื้อราแบคทีเรียสูตรเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตสูตรเร่งดอกออกผลสูตรไล่แมลงแต่โดยสรุปสูตรทั้งหมดนี้มันมีวิธีการหมักที่คล้ายๆกันคือนำวัตถุดิบที่จะหมักมาสับหั่นทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำมาหมักรวมกันกับน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลในอัตราส่วน 3:1 คือวัตถุดิบ 3 ส่วนน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาล 1 ส่วนน้ำเปล่า 1 ส่วนหมักทิ้งไว้ประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือน เพื่อให้จุลินทรีย์ที่ดีกลุ่มสร้างสรรค์เจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นย่อยวัตถุดิบต่างๆให้กลับออกมาเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อพืชรวมถึงให้สารอาหารต่างๆที่มีอยู่ในวัตถุดิบละลายออกมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเราจะนำน้ำหมักไปใช้ประโยชน์ในด้านไหนนั้นมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปค่ะเช่นน้ำหมักชีวภาพจุลินทรีย์หน่อกล้วยเราสามารถนำไปฉีดพ่นหรือราดรดทางดินเพื่อช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชและบำรุงดินเพราะในหน่อกล้วยจะมีสารที่ชื่อว่าออกซินอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งเป็นสารเร่งการเจริญเติบโตของพืชถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองไปตัดต้นกล้วยตรงปลายออกแล้วจับเวลาดูไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงยอดของหยวกกล้วยตรงกลางจะโผล่ขึ้นมาใหม่ เพื่อความชัดเจนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ คือเราตัดต้นกล้วยออกช่วงประมาณ 6 โมงเย็นและ 6 โมงเช้าของอีกวัน เรามาดูก็มียอดหยวกกล้วยโผล่ออกมาเกือบ 2 นิ้วเลยนะคะ นี่ก็คือผลของสารออกซินที่อยู่ในต้นกล้วยที่เห็นได้ชัดเจนมากค่ะ น้ำหมักหน่อกล้วยยังสามารถนำไปบำบัดน้ำเสียดับกลิ่นในคอกสัตว์ได้อีกด้วย เพราะในดินบริเวณที่เราปลูกต้นกล้วย จะมีแบคทีเรียที่ชื่อว่า Actinomyces เป็นแบคทีเรียที่ยับยั้งและฆ่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆที่ไม่ดี ที่มันก่อให้เกิดน้ำเน่าเสียหรือคอกสัตว์มีกลิ่นเหม็น ที่สำคัญมันยังสามารถยับยั้งและฆ่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคพืชได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ต้นไม้ที่เราปลูกจึงเจริญเติบโตเร็วและทนโรคนั่นเองค่ะ จุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งที่เราควรทำไว้เพื่อสลับใช้กับจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะช่วยบำรุงพืชบำรุงดิน ปรับโครงสร้างดิน ปรับความเป็นกรดด่างของดิน และช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้เป็นอย่างดีค่ะ อาหารของจุลินทรีย์ตัวนี้เป็นกลุ่มโปรตีน เช่น ไข่ ผงชูรส เป็นต้น ห้ามใส่น้ำตาลนะคะซึ่งการทำจุลินทรีย์ทั้ง2ชนิดนี้ เราได้แชร์วิธีการทำไว้หมดแล้ว เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนี้ค่ะ ส่วนจุลินทรีย์หรือปุ๋ยน้ำ EM ที่เราได้จากการหมักเศษผัก เศษผลไม้ เศษอาหาร หรือเปลือกไข่ มันจะเป็นตัวช่วยเร่งดอกออกผล เพิ่มความหอมหวานกรอบ ทำให้ขั้วเหนียวติดผลดก บำรุงไม้ผลในช่วงที่ติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ น้ำหมักสมุนไพรที่เราได้จากการหมักสมุนไพรที่มีรสฝาดทุกชนิด เช่น ปลีกล้วย เปลือกมังคุด เปลือกแค เปลือกเงาะ ใบฝรั่ง เปลือกทับทิม เป็นต้น จะมีสารช่วยป้องกันและฆ่าเชื้อราเชื้อโรคต่างๆ สามารถกำจัดโรคพืชได้ เช่น ไวรัสมะละกอค่ะ ต่อมาคือน้ำหมักสมุนไพรที่ได้จากการหมักสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุน รสจัด รสเผ็ด รสขม เช่น ใบสาบเสือ ใบสะเดา บอระเพ็ด ฝักคูนแก่ พริก ขิง ข่า ขมิ้น ตะไคร้ เป็นต้น ถ้านำมาหมักรวมกันจะมีสรรพคุณช่วยฆ่าและไล่แมลงต่างๆนั่นเองค่ะ คลิปนี้ทำออกมาเพื่ออธิบายประเภทของน้ำหมักต่างๆ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังนั่งงงในดงสูตรที่ล้นเต็มไปหมด จะได้นำไปปรับทำเพื่อช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุด เราเจอปัญหาไหนในต้นพืชต้นไม้ของเรา ก็เลือกทำสูตรให้เหมาะสม จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดเมื่อนำไปใช้ และสูตรทั้งหมดนี้ที่ทำง่ายๆ หาวัตถุดิบได้ง่ายๆ มีคุณภาพประสิทธิภาพสูง เราได้ทำคลิปไว้หมดแล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ไร่รวยสุขก็ขอแชร์เทคนิคดีๆไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ